ยังนะ เรามาร้องเพลง สวัสดีปลุกเพื่อนๆของเรากันดีกว่าค่ะเด็กๆเดี๋ยวสวัสดีคุณครูแอนคุณครูพลอยคุณครูอ้อมก่อนนะคะเดี๋ยวเราสวัสดีพร้อมกันเลยดีไหม สวัสดีคุณครูพร้อมกันเลยสวัสดีค่ะคุณครูแอน เด็กๆพนมมือขึ้นพนมมือสวยๆก้มหัวลงด้วยนะสวัสดีค่ะคุณครูพลอย
ขอบคุณคุณอ้อย
สวัสดีค่ะคุณครูอ้อ สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน
ท่าน
สวัสดีค่ะผู้ปกครองที่พาเด็กๆมาเรียนค่ะ ก้มหัวลงค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
เก่งมากๆเลยค่ะ ทีนี้เรามาร้องเพลงทักทายกันเพื่อปลุกเพื่อนๆด้วยดีกว่าดีไหมคะ พร้อมแล้วเด็กๆเปิดมาได้เลยนะ1 2 3สวัสดี
กลาง มันเดินไงมันใช้เวลา มันก็สะสมก็ทำให้เปียกได้ you know you know
เสียงร้องเลยนะคะเสียงร้องหายไปไหนหมดตื่นกันหรือยังอีกเพลงดังๆเลยนะ อีกหนึ่งเพลงดังเลยพร้อมนะ1 2 3สวัสดีวัน
สวัสดีวันนี้พบกัน
วันนี้ วัน
สุขใจกันปันได้พบ
ใจพันฉันได้ เธอ
เธอโอ
โอ
ลา
ลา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 
ลา โอลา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 
โอ ลาลา ลา ลาลา
เยี่ยมเลยค่ะ
เก่งมาก
วานคุณครูอ้อมแอนคุณครู เจอเพื่อนๆหลายคนเลยนะเด็กๆปิดไมค์ได้เลย เมื่อวานได้เจอเด็กๆหลายคนเลยน้องมีตองน้องมีฟน้องเรือน เจอเพื่อนๆหลายคนเลยน้องเกื้อน้องคุณยาด้วยนะ เด็กๆน่ารักมากเลยอยากจะเปิดเทอมเลย เดี๋ยววันนี้เตรียมกิจกรรมมาเรียนกับคุณครูแอนก่อนเลย คุณครูแอนเดี๋ยวครูอ้อ ตักแชร์ครูแอนครูแอนให้ครูอ้อเปิดสไลด์เลยไหม
ได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวครูอ้อ เปิดสไลด์เลยนะ
เด็กๆปิดไมค์ก่อนนะคะใครยังไม่ปิดไมค์เอ่ยครูแอนแอบได้ยินเสียงอยู่ ปิดไมค์ก่อนนะคะเด็กๆ เอามือจับผมผมอยู่ตรงไหนเอ่ย เอามือแตะไหล่ เอามือแตะอก อกอยู่ตรงไหนอกอยู่ตรงนี้ค่ะ เอามือวางไว้ที่ตัก เอามือจับผมจับผมจับผมฉันดูหน้าดมหน้าดมจริงๆเอามือแตะไหล่แตะไหล่แตะไหล่ฉันดูไฉไลไฉไลจริงๆเอามือแตะอกแตะอกแตะอกฉันดูตลกตลกจริงๆมือวางที่ตักช่างน่ารักน่ารักจริงๆมือวางนิ่งๆช่างน่ารักน่ารักจริงๆเด็กๆมือวางไว้ที่ตักยืดตัวตรงๆนะคะเด็กๆกระดูกเราจะได้ตรงๆไม่หลังค่อมนะคะเด็กๆเด็กๆงานเด็กๆวางไว้ก่อนนะคะเด็กๆเด็กๆทำงานกับคุณครูแอนให้เสร็จก่อนเดี๋ยวช่วยคุณครูแอนทำงานก่อนเดี๋ยวเด็กๆค่อยเริ่มลงมือทำของตัวเองนะคะเด็กๆวางไว้ก่อนเลยแล้วก็มือวางไว้ที่ตักยืดตัวตรงๆวันนี้กิจกรรมเสริมทักษะนะคะเด็กๆเรามาดูกันนะว่าวันนี้ครูแอนจะพาเด็กๆทำอะไร เรามาดูกันนะว่าวันนี้ มีรูปอะไรบ้างเอ่ยเด็กๆสังเกตดูนะคะเด็กๆคำสั่งวันนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพที่มีจำนวนเท่ากันค่ะเด็กๆเด็กๆมาดูบนภาพก่อนนะว่ามีหน้าจอเด็กๆก่อนว่ามีรูปอะไรบ้าง เดี๋ยวครูแอนจะช่วยเด็กๆบอกก่อนนะ มีรูปเรือมีรถ มีหอย มีแครอทมีต้นไม้อีกฝั่งนึงมีอมยิ้มมีเห็ดมีรูปขนมปังมีรูปไอติมแล้วก็มีรูปปลาค่ะเด็กๆ เดี๋ยวทีนี้ครูแอนจะระบายสีแล้วนะ เห็นไหมคะเด็กๆครูแอนระบายสีเสร็จแล้ว ระบายสีสวยงามมากเลยค่ะไม่ออกนอกกรอบ เด็กๆสังเกตดูนะว่ามีรูปเรือ รูปเรือกี่ลำ รูปรถกี่คันรูปหอย กี่ตัวแล้วก็มีรูป แครอทกี่หัวแล้วก็มีรูปต้นไม้กี่ต้น มีรูปอมยิ้ม กี่อันมีรูปเห็ดกี่ดอกแล้วก็มีรูปขนมปังกี่แผ่นมีรูปไอติมกี่อันและก็สุดท้ายมีรูปปลากี่ตัว เดี๋ยวจะมาช่วยกันนับนะ กับครูแอนว่า มีเรือกี่ลำเด็กๆเดี๋ยวครูแอนจะเลือกเด็กน่ารักมาบอกคุณครูแอนนะบอกเพื่อนๆด้วยว่าที่หน้าจอมีรูปเรือกี่ลำ เด็กๆปิดไมค์ก่อนนะแล้วก็ ทำข้าวต้มมัดเลยข้าวต้มมัดแบบนี้เลยค่ะมือกอดอกกอดอกเลยเดี๋ยวครูแอนจะเลือกเด็กน่ารักแล้วนะเด็กที่ทำตามข้อตกลงของห้องได้ มาช่วยบอกเพื่อนๆบอกคุณครูว่าบนหน้าจอเป็นรูปอะไรแล้วก็มีจำนวนเท่าไหร่ โอเคน้องมัสยาเปิดไมค์ค่ะ
รถค่ะ
บนหน้าจอเป็นรูปอะไรคะน้องมัสยา
รูปเรือค่ะ
เก่งมากรูปเรือกี่ลำคะมัสยา
กี่ลำ
หกลำค่ะ
ไหน
ดูดีๆมีทั้งหมดกี่ลำมีทั้งหมดกี่ภาพ
ดูดีๆ มีกี่ภาพ มีกี่ภาพคะ หนึ่งภาพ
ดูนิ้วคุณครูแอน เก่งมากค่ะมีเรือทั้งหมดหนึ่งลำนะคะเด็กๆ
ค่ะ
หนึ่ง
เห็นไหมคะหนึ่งถูกต้องเลยเป็นลูกเลขหนึ่งนะคะเห็นไหมเป็นเลขหนึ่ง คนที่สองข้าวต้มมัดให้เรียบร้อยเลยจะเลือก เด็กที่ทำข้อตามข้อตกลงของห้อง โอเคเรออนเปิดไมค์ครับ เรออนอยู่ไหมเอ่ย โอเค
โรเลขสองครับ
เนาะ เลออนเดี๋ยวบอกคุณครูแอนก่อนนะ เป็นรูปอะไรคะ
เป็นรูปรถครับ
เป็นรูปรถมีทั้งหมดกี่คันครับ
หนึ่งสองครับ มีสอง
เก่งมากเลยครับ มีทั้งหมดสองนะครับ สุดยอดมากเลยคนต่อไปที่จะมาช่วยคุณครูแอนบอกเพื่อนๆนะข้าวต้มมัดไว้เลย
เดี๋ยว
โอเคน้องเป๋าตังน้องเป๋าตังดูที่หน้าจอเป็นรูปอะไรคะ สีเหลือง
เป็นรูปหอยค่ะ
ๆเป็นรูปหอยมีทั้งหมดกี่ตัวคะน้องเป๋าตังนับให้เพื่อนๆฟังหน่อยลูก
หนึ่งสองสาม
มีสาม
มีสามค่ะ
ตัว
เก่งมากเลยค่ะสุดยอดมากเลย คนต่อไปข้าวต้มมัดให้เรียบร้อยเลยค่ะ มูตองมูตองเปิดไมค์ครับ
อ่ะหมูตองครับนี่รูปอะไรลูก
มูตองเป็นรูปอะไรครับบอกเพื่อนๆก่อนว่ารูปอะไร
แครอท แครอทครับ
อะไรนะครับ
แครอทครับ
เก่งมากครับเป็นรูปแครอทมีทั้งหมดกี่หัวครับนับให้เพื่อนๆฟังหน่อย
หนึ่งสองสามสี่
เท่าไหร่นะ
สี่ครับ
สี่ครับ
เก่งมากครับสุดยอดมากเลยมีทั้งหมดสี่หัว คนต่อไป
ครูเรียกอ่ะ
เปิด
อ้าว
ข้าวต้มมัดเลยค่ะข้าวต้มมัดให้เรียบร้อยเลย
อันนี้ ข้าวต้มมัด เป็นน้องข้าวต้มมัดไปแล้ว
น้องเอลีนน้องเอลีนบอกเพื่อนๆหน่อยลูกว่าหน้าจอคุณครูแอนเป็นรูปอะไร
ต้นไม้ค่ะ
เป็นรูปต้นไม้มีทั้งหมดกี่ต้นคะช่วยนับหน่อย
สองสามสี่ห้า
เก่งมากเลยค่ะสุดยอดมากเลยมีทั้งหมดห้าต้นขอบคุณค่ะ น้องพีทน้องภูเปิดไมค์ครับน้องพีทน้องภู
เปิดมาพี่พีน้องภูเงียบๆนะ
รูปอะไร
น้องพีทน้องภูเป็นรูปอะไรคะ โอเคมีทั้งหมดกี่อันคะนับให้เพื่อนๆฟังหน่อย
หนึ่งสอง
ช่วยกันนับหน่อย
สาม สี่ ห้า
เก่งมากเลยค่ะมีทั้งหมดห้านะคะเห็นไหมคะเลขห้าสวยๆเลยบนหน้าจอคนต่อไปข้าวต้มมัดให้เรียบร้อยเลย โอเคน้องน้ำมนต์เปิดไมค์ค่ะน้องน้ำมนต์
เห็ดค่ะ
เป็นรูปอะไรคะ
ลูกเห็ดค่ะ
รูปเห็ดมีทั้งหมดกี่ดอกลูกนับให้เพื่อนๆฟังหน่อย
หนึ่ ง สองสามสี่ ห้า
เห็ดมีแค่สี่อัน
สี่ สี่ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะยอดเยี่ยมมีทั้งหมดสี่ดอกนะคะคนต่อไปข้าวต้มมัดเลย แทนคุณอยู่ไหมลูกแทนคุณตินภพเปิดไมค์ครับ
พ่อบอกแล้วคุณครูเรียกแล้ว บอกสวัสดีครับคุณครูนะคุณครูเรียกแล้ว
แทนคุณดูรูปหน้าจอมีรูปไอติมทั้งหมดกี่อันคะ
ตอบดังๆครับกี่อันครับ
ตอบประตู สองอัน
สองอันครับ
สองอันนับให้เพื่อนๆฟังหน่อยลูก
หนึ่งสอง
เก่งมากเลยครับสุดยอดมากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ ครับคุณครูด้วย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คนต่อไปแอร์พอร์ตเปิดไมค์ครับ
มีไม่กี่อัน หนึ่งสองสาม
รูปอะไรครับแอร์พอร์ตบอกเพื่อนๆหน่อยว่าเป็นรูปอะไร
อัน ตา
เป็นรูปปลามีทั้งหมดกี่ตัวครับ
สามตัว
สามตัวเก่งมากเลยครับยอดเยี่ยมมากเลยสุดยอดครับคนต่อไปข้าวต้มมัดให้เรียบร้อยนะใครที่ยังไม่ได้เปิดไมค์ น้องปุญญาน้องปุญญาเปิดไมค์ค่ะ ปุญญาอยู่ไหมเอ่ย
มาค่ะบอกสวัสดีค่ะก่อน คุณยา สวัสดีค่ะคุณครูก่อน สวัสดีค่ะ
ปุญญาปุญญาช่วยครูแอนหน่อยบนหน้าจอมีรูปขนมปังทั้งหมดกี่ชิ้นลูก
ขนมปังมีกี่ชิ้นคะ พูดดังๆ
หนึ่งชิ้น
โอ
พูดดังๆ
ไม่ใช่กี่ชิ้น
เคค่ะมีทั้งหมดหนึ่งชิ้นเก่งมากเลย
ไป กับ ตรง นี้
ขอบคุณค่ะ เด็กๆนับแล้วนะคะเด็กๆรู้จำนวนของสิ่งของต่างๆแล้วทีนี้เราจะมาโยงภาพกัน เด็กๆช่วยคุณครูแอนหน่อยเดี๋ยวครูแอนจะเลือกเหมือนเดิมนะ ข้าวต้มมัดเลยทำตามกติกาเลยค่ะ น้ำมนต์เปิดไมค์ค่ะน้องน้ำมนต์
ได้
โอเคค่ะน้องน้ำมนต์ดูรูปที่หนึ่งเป็นรูปเรือรูปเรือคู่จับคู่กับรูปอะไรคะ
อะไรลูกที่มันมีชิ้นเดียวเหมือนกัน
สังเกตนะที่มีหนึ่งชิ้น
ปลาลูกอม
กับนี่ป่ะ
อะไรนะคะ
ขนมปัง
เก่งมากเลยค่ะมาดูนะเฉลยจะถูกไหมสุดยอดมากเลยค่ะ
โยงเลย
เก่งมากเลยคนที่สอง
ไม่เป็นไร โยงมาเลย อ่ะอันนี้รถมีสองอันคู่กับอะไรดูดิฝั่ง
คนที่สองนะคนที่สองข้าวต้มมัดให้เรียบร้อยเลย
อะไรมีสอง อะไรมีสองชิ้น อันนี้รถหนึ่งสองกินมาอย่าง
วีสอง
ตินภพแทนคุณช่วยบอกช่วยคุณครูแอนทำหน่อยลูก
บอกคุณครูแอนหน่อยครับ
แทนคุณเปิดไมค์รูปรถคู่กับรูป
รถ
ร
อะไรคะ
ถคู่กับอันนี้
คืออะไรครับชื่ออะไร
คู่กับไอติม
สังเกตดีๆเก่งมากเลยคู่กับไอติมเดี๋ยวมาดูเฉลยกันสุดยอดมากเลยค่ะ
ถูก ต้อง
คนต่อไปเดี๋ยวปิดไมค์ให้เรียบร้อยแล้วก็ข้าวต้มมัดด้วยนะ มีใครเข้ามาใหม่ไหมเอ่ย เอรินเอรินเปิดไมค์ค่ะเอริน
สามอัน
น้องเอริน
ลูกขอ สามอันค่ะ
รูปหอยคู่กับรูปอะไรคะ
คู่กับปลาค่ะ
ปลามีกี่ชิ้น
เก่งมากเลยค่ะมาดูเฉลยกันสุดยอดมากเลยค่ะยอดเยี่ยมมากเลย เลออนเลออนเปิดไมค์หน่อยครับเลออนช่วยคุณครูแอนหน่อย
ดูในจอครับ
เลออนรูปแครอทคู่กับอะไรครับ
แครอทไป
แครอทคู่ กับ
กับอะไรคะ
มะเขือเทศ
ไม่มีค่ะ <laughs> นี่อะไรเนี่ยเมื่อกี้ยังพูดอยู่เลย อะไรเขาเรียกว่าอะไร เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเร็วๆคุณครูรออยู่
หอยค่ะ
เห็ดไม่ใช่หรอครับ
เห็ดครับเท่ากับเห็ด
เก่งมากครับสุดยอดมากเลยคู่กับเห็ดนั่นเอ
โทต้องจอยกับเส
ง
ขอบคุณครับด้วย
ส
ขอบคุณครับ
คนสุดท้ายคนสุดท้าย
ุม
น้องพีชน้องภูเปิดไมค์
อ่ะ
น้องพีชน้องภูสังเกตดูดีๆรูปต้นไม้คู่กับรูปอะไรครับ
คู่กับอมยิ้ม
อมยิ้ม
เก่งมากเลยสุดยอดมากเลยค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวล้ม นั่ งดี
เด็กๆช่วยคุณครูแอนทำเสร็จแล้วทีนี้เด็กๆลองดูที่ใบงานของตัวเอง เด็กๆลงมือทำเลยค่ะ ระบายสีก่อนนะระบายสีเสร็จแล้วแล้วก็จับคู่เหมือนกับที่คุณครูแอนเลยที่เด็กๆช่วยคุณครูแอนทำ วันนี้คุณครูแอนให้เด็กๆใช้สีไม้นะคะเด็กๆเพราะว่าเป็นภาพเล็ก จะได้ระบายสีสวยๆเวลาจับสีจับดินสอจับยังไงเอ่ย จับตั้งขึ้นแบบนี้นะคะเด็กๆตั้งขึ้นแบบนี้เลย3นิ้วอยู่ตรงนี้เอ่ยแล้วก็ระบายระบายระบาย ระบายเสร็จแล้วแล้วก็โยงภาพค่ะใช้ดินสอนะคะเด็กๆโยงภาพ เสร็จแล้วเขียนชื่อด้วยข้างบนนะคะเด็กๆเด็กๆฝึกเขียนชื่อด้วย เขียนชื่อเสร็จแล้วเด็กๆเขียนชั้นด้วยนะคะเด็กๆชั้นอนุบาลปีที่1/3ค่ะเราอยู่ห้องอนุบาล1/3เมื่อวานครูแอน ครูอ้อแล้วก็ครูพลอยช่วยกันตรวจผลงานของเด็กๆบางส่วนนะคะเด็กๆเด็กๆยอดเยี่ยมมากเลยบางคนเขียนชื่อมาด้วยครูแอนครูอ้อครูพลอยเลยรู้ว่าเป็นของใคร อย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะฝึกเขียนชื่อเองเลยแล้วก็เขียนห้องด้วย เด็กๆลงมือทำเลยค่ะ บ้านคุณครูแอนฝนตกเพิ่งหยุดค่ะเด็ก
บ้านครูอ้อก็ฝนตกค่ะครูแอน อากาศน่านอนต่อมากเลย
ๆเราจะนอนไม่ได้ค่ะครูอ้อเรามีภารกิจทำต่อ
เดี๋ยววันนี้คุณครูอ้อคุณครูแอนคุณครูพลอยจะไปเตรียมห้องเรียนให้เด็กๆนะคะ ห้องอนุบาลของเรานะคะ จะเข้า รับการแข่งขันประเมินโรงเรียนพระราชทานนะคะ นี่ก่อนที่เด็กๆจะเปิดเทอมห้องเรียนของเราก็จะได้รับการประเมิน จะได้รับรางวัลพระราชทานหรือเปล่าเด็กๆมาคอยลุ้นเป็นกำลังใจให้ครูอ้อครูแอนครูพลอยด้วยนะคะโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
เด็กๆต้องตั้งใจเรียนนะเวลาคุณครูอ้อคุณครูแอนคุณครูพลอยสอนแล้วก็ทำงานของตัวเองให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ส่งผลงานมาให้คุณครูเพื่อที่จะเอาไปให้คณะกรรมการดูว่าเด็กๆเก่งแค่ไหนนะคะ แล้วครูอ้อครูแอนครูพลอยก็จะจัดห้องให้สวยงามรอรับเด็กๆเลย
มีของเล่นใหม่ด้วยนะเด็กๆครูอ้อครูแอนครูพลอยได้ทำการจัดซื้อของเล่นใหม่แล้วก็อุปกรณ์การเรียนใหม่ๆด้วยนะคะเด็กๆฝึกเด็กๆมาโรงเรียนจะได้ใช้ของใหม่ด้วยของเล่นเยอะมากเลยค่ะเด็กๆเมื่อวานครูพลอยก็เอานิทานออกมาเช็คแล้วก็ว่ามีเรื่องอะไรบ้างแล้วก็ทำความสะอาดรอเด็กๆแล้วเผื่อเทอมหน้าโควิดหายเราได้มาโรงเรียนเด็กๆ
โอ้โหเด็กตั้งใจกันใหญ่เลย เด็กๆทำเองด้วยนะครูแอนคุณพ่อคุณแม่ไม่ช่วยเลยนับเองเก่งมากๆเลยค่ะ
สุดยอดมากเลยค่ะครูอ้อเยี่ยมเยี่ยมค่ะ ใครเสร็จแล้วสามารถบอกคุณครูแอนคุณครูอ้อคุณครูพลอยเพื่อจะโชว์ผลงานได้นะคะเด็กๆเวลายังมีเหลืออยู่นิดนึง โอ้โหน้องเกื้อก็เก่งมากเลยค่ะสุดยอดมากเลย โอ้โหคุณยาสุดยอดมากเลยค่ะจับดินสอได้ถูกต้องมากเลย เป๋าตังก็สุดยอดค่ะเก่งมากเลยน้องเป๋าตังทำงานเองเลยวันนี้ คุณยายไม่ต้องมานั่ง ช่วยเป๋าตังแล้วใช่ไหมเป๋าตัง น้องอะตอมก็สุดยอดมากเลยค่ะ โอ้โหออโต้ก็เก่งมากเลยครับสุดยอดมากเลยคุณตาไม่ต้องช่วยแล้วออโต้ทำเองเลยครับ เก่งมากเลยครับเลออน ยอดเยี่ยมมากเลย น้องมิมก็เก่งมากเลยเมื่อวานนี้น้องมิมมาโรงเรียนกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะเด็กๆน้องมิมไปดูห้องเรียนด้วยข้างบน ไปเจอคุณครูพลอยด้วยตัวเป็นๆค่ะเด็ก
เด็กๆเห็นคุณครูแล้วเป็นยังไงบ้างลูกคุณครูเหมือนในกล้องไหมคะ เหมือนในจอไหม มีเด็กๆบางคนบอกว่าไม่เหมือนนะครูแอน
ๆทำไมคะครูอ้อ
<laughs> สงสัยกล้องเราจะหลอกไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ <laughs> น้องยินทำต่อเลยค่ะ
โอ้โหยานินเก่งมากเลยค่ะสุดยอดมากเลยค่ะเมื่อวานครูแอนเจอคุณพ่อคุณแม่น้องยานินด้วยนะยานิน น้องเขื่อนก็เก่งมากครับ
ครับ วันนี้คุณครูพลอยยังไม่ได้ร้องเพลงเลยวันนี้เดี๋ยวคุณครูขอเพลงคุณครูพลอยก่อนดีไหมคะคุณครูพลอย วันนี้คุณครูพลอยว่างงานให้คุณครูพลอยร้องเพลงให้เด็กฟังดีกว่า
ได้เลยค่ะคุณครูอ้อ วันนี้ค่ะเด็กๆที่บ้านของคุณครูพลอยฝนตกอีกแล้วมองไปที่หน้าต่างพาก้อนเมฆก้อนใหญ่ๆมาเต็มไปหมดเลยค่ะวันนี้คุณครูพลอยเลยจะร้องเพลงฉันคือเมฆให้เด็กๆฟังนะคะ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามา รวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ขอบคุณค่ะคุณครูอ้อคุณครูแอนเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะวันนี้ตั้งใจทำมากเลยเก่งมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครูพลอย มีน้องมิ้มเสร็จแล้วค่ะคุณครูแอน
โอเคค่ะน้องมิ้มโชว์ผลงานหน่อย
ตรงนี้ค่ะใกล้ๆลูก
น้องมิ้มบอกเพื่อนๆหน่อยลูกว่าน้องมิ้มระบายสีอะไรบ้างลูก
ระบายสีลูก กลมกับเห็ดแล้วก็ขนมปังแล้วก็ไอติมแล้วก็ปลา
มีสีอะไรบ้างคะ
สีส้มสีชมพูสีม่วงสีเหลืองสีดำ
หมดหรือยังเอ่ย
หมดยัง หมดแล้วหมดแล้วค่ะหม้ดแล้วค่ะ
หมดแล ว
เก่งมากเลยค่ะขอบคุณค่ะน้องมิ้ม สุดยอดมากเลยค่ะ เด็กๆห้องอนุบาล1/3เก่งทุกคนเลยเมื่อวานครูแอนครูพลอยครูอ้อก็เอาผลงานเด็กๆออกมาดูนะคะเด็กๆโอ้โหสุดยอดเลยค่ะเด็กๆทำเองด้วยไม่ได้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเลย น้องมิ้มเสร็จแล้วน้องมิ้มเอาใส่ในแฟ้มไว้ก่อนก็ได้ค่ะเด็กน้องมิ้มเก็บไว้ให้เรียบร้อยเดี๋ยวมารอส่งครู รอบหน้านะคะ และน้องมิ้มไปพักได้ค่ะแล้วก็เตรียมทำกิจกรรมต่อไปกับคุณครูอ้อเลยดื่มน้ำเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยแล้วมานั่งรอครูอ้อเลย
คุณครูแอนคะเดี๋ยวเราให้เด็กทำต่อไปเลย แล้วก็ใครจะพักก็พักหรือใครจะเก็บไว้ก่อนก็ดีก็เอาไว้ก่อนดีไหมคะคุณครูแอน
ดีค่ะสุดยอดมากเลยค่ะ
อ่า